ใบสีเขียว เขียวดอกเหลืองนะคะ 3สีของแม่ออนนะคะ กำลังจะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ 1แผ่นเราได้แล้วนะคะ นี่คือแผ่นหน้านะคะ อีก1แผ่นนะคะใกล้จะเสร็จแล้วเรามาทำความรู้จักกับ ลายนี้กันเลยนะคะ ด้านในจะหนานะคะเพื่อนๆ หนาเลยค่ะ ยืดหยุ่นหนานุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แม่ออนถัก สอดบนล่างค่ะ เพื่อจะให้งานเรา แน่นนุ่มขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทีนี้จะเป็นแผ่นด้านในนะคะ กระเป๋าแม่ออน3ชั้นนะคะ 5แผ่นนะคะ 5แผ่น ต้องทำที่5แผ่นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใบนี้จะเป็นลาย ขึ้นลงนะคะ นี่ค่ะ เกี่ยวบนเกี่ยวล่างนะคะ เอามา ทักทายเพื่อนๆ ตอนค่ำค่ะ แผ่นที่2กำลังจะเสร็จนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะได้เย็บข้างนะคะ นี้เป็นสอดบนสอดล่างค่ะ นี่สอดบนนะคะ นี่ก็สอดล่าง ลายนี้สวยค่ะ หนาแน่นนุ่มมากเลยนะคะ แม่ออนถักอยู่ที่ เขียวยอดหญ้าค่ะเพื่อนๆ จะถักแบบนี้อยู่ที่14แถวนะคะเพื่อนๆในวันที่12นะมั้ง แล้วเราก็จะมา X อีก2แถวนะคะ แล้วค่อยเย็บค่ะ ทีนี้เป็นโซ่ขึ้น3นะคะ แล้วก็พลิกงาน ใบนี้ก็จะสวยอีกนะคะเพื่อนๆ ไม่วันว่างามค่ะ ถักขึ้นใบไหนก็สวยใบนั้นเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ใบนี้ค่ะ สวย ใบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย มีแต่ใบงามๆเลยพี่น้อง อาการของคนถักจะไม่ค่อยจะสู้ดีนะคะเพื่อนๆ เส้นเขาเปี้ยงแล้วค่ะ <laughs> เส้นแขนเส้นคอเข้าแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ออน ถักไหมพรมแม่ออนต้องแบบลงมือให้แน่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋า เหนื่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เอามาทักทายค่ะ มาทักทายเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นี่แม่ออนทำที่แถวที่13 14แถว แล้วก็ X อีก2แถวนะคะ X แบบนี้ค่ะ อีก2แถว เพราะว่าเราต้องเย็บปากกระเป๋าให้มันแน่นนะคะ ให้มันแน่น ให้มันอยู่ตัว นี่ค่ะ ต้อง X อีก2แถวนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ออนก็จะมาเย็บให้ดู เพราะว่า แม่ออนก็ลงคลิป สอนนะคะ แต่มันจะเป็นลายอีกลายหนึ่ง แต่การเย็บมันจะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ การเย็บการ ที่เรา เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยมันจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ เหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยเราจะเอาลายอะไรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตรงฝาปิดเนี่ยเราจะเอาลายอะไรเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆนอกนั้นมันจะเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็ไปประยุกต์เอาก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าแม่ออนสอน ทุกใบมันก็เป็นลาย ดอกมันก็ใหม่นะคะแต่ข้างในมันก็เดิมปกติอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูดีกว่านะคะอัปเดตไปเรื่อยๆสนใจก็ทักเข้ามานะคะ แม่ออนขาย250 บาทค่ะเพื่อนๆลงตัวเป๊ะ ค่าไหม ค่าส่ง ค่าถักค่าแรงนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น5แผ่นนะคะเพื่อนๆ5แผ่น5แผ่นมีสายมีพู่มีดอกไม้อีกนะคะ มันกระทัดรัดกระเป๋ากระทัดรัดแต่แน่นนะคะ ไหมก็น่าจะเป็น100 กว่ากรัมนะคะประมาณนี้แม่ออนดูแล้ว สั่งไหมไปถักเองก็ได้นะคะ298ได้หลายใบนะคะเพื่อนๆ เอาหลายๆสีไปสลับกันเลยนะคะ แม่ออนก็ถักให้ดู นี่ค่ะ สอดบนสอดล่างนะคะลายนี้ นี่ค่ะ บนล่าง บนหนึ่งหลักล่างหนึ่งหลักเลยนะคะเนี่ยสอดบนล่างเลยนะคะเพื่อนๆ กำลังดำเนินการด้วยเขียวใบ เขียวยอดหญ้าค่ะสวยมาก นี่ค่ะ คลิปที่เย็บยังลงไม่หมดนะคะเพื่อนๆคลิปที่เย็บยังลงไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ออนจะพยายาม ลงให้หมดเลยนะคะลงให้เรียบร้อยเลยเพราะว่า เราลงเยอะก็ไม่ได้นะคะเราก็จะลงประมาณ2หรือ3คลิปนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ นี่ค่ะแถวเราก็กลับหลังหันมาอย่างนี้นะคะแล้วก็มาล้วง สอดบนก่อนสอดล่างไปตามลายเลยนะคะเพื่อนๆ ตามลายเลยค่ะนี่ค่ะ ลายนี้ถักเสื้อถักหมวกก็สวยนะคะแม่ออนเอามาประยุกต์ถักเป็นกระเป๋า ออกแบบกระเป๋าก่อนนะคะเพื่อนๆกระเป๋า เดี๋ยวเราทรงนี้เดี๋ยวอีกหนึ่งทรงเดี๋ยวแม่อ่อนก็จะทำอีกหนึ่งทรงอยู่เดี๋ยวดูอาการตัวเองก่อน <laughs> นี่ค่ะบน อันนี้ล่างนะคะ นี่ก็บน เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้แม่ออนก็จะมาเย็บให้ดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเบิ้งแม่ออนจะสาธิตให้ดู นี่ค่ะ ตัวนี้เขาจะยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่น นั่นยืดหยุ่น มันตามฝีเข็ม ตามฝีเข็มตามมือเรานะคะ ตามมือน้ำหนักมือนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ มาประมาณนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมาทาบกันประมาณนี้ นี่ค่ะ มันจะเป็น ด้านใน ด้านใน มันจะเป็น3ชั้นเลยด้านใน แล้วเราก็จะมาเย็บข้างใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะสวย นี่ ตรงนี้เราก็ต้องเย็บ นะคะ นี่ค่ะเย็บ แล้วก็เย็บอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมนะคะ แล้วเราก็จะมีพู่ใส่นะคะ ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย ทีนี้ก็สวยมากนี่ <laughs> สวยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยจ้า ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราX มานะคะ X 2แถวมาถึงจุดนี้ เราก็เหลือไหมไว้เยอะๆเลย แล้วเราก็ สอด ใช้เข็มนะคะ เย็บมาเลยนะคะเพื่อนๆ เย็บมาเลยนะคะ นี่คือด้านในนะคะ หนึ่งด้านก่อน แล้วหลังจากนั้นแม่ออนก็จะมาเย็บ ตูดมันนะคะ เย็บตูดกระเป๋า ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆจิ้มไปนะคะเพื่อนๆ <laughs> แม่ออนกับพ่อค่อยใจ ไอ้นี่เราก็จิ้มไปค่ะ แม่ออนก็จะเย็บค่อยๆเย็บไปนะคะเพื่อนๆ จะเอามาให้ ดูว่าวิธีทำ เย็บตูดกระเป๋านะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะ จับ เราก็เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เราถักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จับให้มันลงตัวกัน เราก็จะจิ้มประมาณ ข้ามมาสักสอง 2-3x ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถ้าแม่อรเย็บแม่อรก็จะข้างซ้ายนะคะ <laughs> ถ้าถักก็จะเป็นข้างขวานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็ค่อยๆทำไป เย็บ ก้นกระเป๋าแล้วก็เราก็จะมาถึงตรงนี้เราก็เย็บ ตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆเย็บตัวนี้ แล้วเราค่อยมาเย็บสีขาวนี่อีกทีหนึ่งนะคะเราก็เย็บตัวนี้ก่อน เพื่อจะให้น้องเขาเชื่อมต่อกันก่อนนะคะ ค่ะ ค่อยๆจิ้มนะคะ เพราะว่าแม่อรไม่เห็นหู <laughs> เราก็ ส่วนตัวก็ทำลายไหนก็ได้นะคะในการเย็บมันเริ่มจะมีลายเย็บอยู่ นี่ค่ะแม่อรก็จะทำลายนี้ เป็นลายเย็บ เป็นงานค่อยๆบรรจงนะคะเพื่อนๆเราก็ใจเย็นๆคุยเล่นกันไปนะคะ นี่ค่ะแม่อรก็จะค่อยๆเย็บไป ก็น่าจะทำอีกสัก2ใบนะคะเพื่อนๆแต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะคะ เส้นเอ็นมันเริ่ม ขัดกันแล้วค่ะมันไม่สามัคคีกันแล้วค่ะหัวไหล่ กับต้นคอแม่อร ปวดมากเลย นี่ค่ะเราก็ค่อยเย็บมา ก็สวยนะคะโอเคไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็เย็บมาค่ะ ทำ5แผ่นนะคะจะได้ งานอยู่ที่3ชั้นกระเป๋านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็เย็บมาถึงตรงนี้เลยนะคะเย็บมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะมาขึ้นตรงนี้ค่ะ เราก็เย็บมาถึงเย็บ ตูดกระเป๋านะคะ เย็บก้นกระเป๋ามาถึงจุด มุมนี้แล้วนะคะแม่ออนจะเริ่มเย็บจากตรงนี้ นะคะเมื่อเราเอ็กสิ้นสุดแล้วนะคะเราก็เหลือไหมไว้ยาวๆแล้วก็ สวนเข็มแล้วก็เย็บมาเลยนะคะเย็บมา พอมาถึงตรงนี้แม่ออนก็จะเย็บตูดมันมา หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้ แม่ออนก็จะมาเย็บ ตัวในกระเป๋า นี่นะคะ เราก็ได้ สวนเข็มครั้งเดียวเลย ตามสไตล์แม่ออนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ไปเลยค่ะตรงนี้ไม่มีพิธีรีตองอะไรนะคะ เย็บอย่างเดียวเลยค่ะนี่ค่ะ แม่ออนก็จะ เย็บเลยค่ะ ขอให้มันตรงกันก็พอนะคะในตรงนี้ ตรงนี้จะไม่มีลายอะไร ในการเย็บนะคะ พยายามให้น้องเขาเสมอกันนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆเย็บไม่ยากค่ะ เราก็ค่อยๆเย็บไป ตัวในเราก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะคะ ตรงนี้ให้เสมอกันเลย เก็บส้นไหมให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ อีกสักหนึ่ง แม่ออนจะไม่ค่อยถนัดเรื่องเย็บนะคะเพื่อนๆ <laughs> ออกตัวอีกแล้ว เรื่องเย็บ <laughs> นี่ค่ะเราก็จะ ตัดไหม เราก็จะได้ตัวในของกระเป๋าแล้วนะคะเห็นไหมเอ่ย เนี่ยหนานุ่มไหมนี่ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ หลังจากนั้นนี่ค่ะ เราจะมาเดินตรงนี้ก่อนนะคะ เดิน X ตรงนี้2ครั้งนะคะไปกลับก่อนนะคะเดิน เย็บ X 2ครั้งมันก็จะเหมือนกันกับฝั่งนี้นี่นะคะที่เรา X ไว้2ครั้งนี่นะคะไปกลับ2ครั้ง นี่ค่ะเพื่อนๆในต้น กระเป๋า ส้นมันนะคะ นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเย็บข้างตรงนี้ แล้วเราก็จะทำพู่กับทำกระดุมได้เลยนะคะ เห็นไหมคะมันก็จะสวยตัวบัดที่นี้ปุ่นอะงามปานปุ๋ยเลยบัดนี้ นี่ค่ะ <laughs> ตรงนี้ยังไม่ได้เย็บนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมา เดี๋ยวแม่ออนทำตรงนี้นะคะตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ก็แค่ เอาด้านในก็ได้ด้านในก่อนก็ได้ นี่ค่ะด้านใน เอาด้านในเข้ามาหาเราก่อน ล้วงเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็เอ็กไป เก็บส้นไหมไปด้วยนะคะ นี่ค่ะเอ็กไปเลย ไปกลับนะคะ2แถว ลงทุกหลักเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆมันก็จะโอเคค่ะมันก็จะสวย นี่ค่ะ เอ็กก็ไม่ได้ยากนะคะ เราเอ็กตรงนี้เสร็จ2ครั้งแล้วเราก็เย็บสีขาวเลยนะคะเพื่อนๆมันก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ได้แบบสวนเข็มหลายหลายทีหลายครั้งนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้2รอบนะคะเพื่อนๆตรงนี้2รอบกลับไปกลับนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เมื่อเรา X มาถึงขอบแล้วนะคะ ขอบตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะมาเชื่อมต่อตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ต้อง จับทั้งสองด้านนี้ให้เสมอกันนะคะ เราก็ใช้เข็มโคเคนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ล้วง X เลยนะคะ ไปตามแนวเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ให้เสมอกันนะคะ ให้เสมอกัน จับให้เสมอกันนะคะ ไม่แน่นเท่าไหร่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราก็ค่อยๆไป งานเราจะอยู่ด้านหน้าพอดีนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราเย็บมันอยู่ด้านหลังแล้วมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่ นะคะ เราก็จะ X ด้านหน้า พอเราเริ่มต้นจาก ด้านผิดนะคะ X 2 วิ่ง X 2 ครั้งเมื่อตะกี้นี้เราก็จะมาอยู่ด้านหน้าพอดี ไม่เป็นไรค่ะ ทำยังไงก็ได้แต่แม่อรจะละเอียดนิดนึง นะคะ ก็ตรงนี้ ไปเลยค่ะ นะคะเพื่อนๆ ทำอย่างนี้แล้วอีกหนึ่งด้านก็ต้อง ไปเริ่มต้นอีกด้านนั้นนะคะ ด้านนี้ก็จะมาลงจุดนี้พอดี ทำเร็วไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แม่อรกับสีขาวไม่ค่อยจะ เห็นหุ่ง <laughs> กระเป๋าใบนี้ <laughs> เลิศหรูสแมนแตนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใครสนใจทักมานะคะ ทักมา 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 <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆมันจะไปตาม step เลยนะคะ ตาม step เลย ตรงนี้ก็เย็บข้างนะคะ ถ้าเป็นกลางวันก็จะ เร็วกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ก็ น้องค่อยๆทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้เสมอกันเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆก็ทำมานะคะ เอ็กมาตรงจุดนี้ถึงจุดนี้แล้วก็ปิดงานตรงนี้ แล้วเราก็มาเริ่มปิดตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเย็บเอาตัวในก็ได้นะคะ เพราะตัวยันในเขาทรงตัวแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็ตรงนี้ตรงหัวมุมเนี่ยเราก็เย็บเอาตัวในเข้าไปเลยก็ได้ แต่แม่อรว่าเราเย็บด้าน ล่างแล้วนะคะ น้องก็ทรงตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็เย็บต่อเลยนะคะเพื่อนๆ เย็บเย็บเย็บเลยนะคะ <laughs> สวยค่ะ